เอาถ่ายถ่ายและบ่ เย็ดเค สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พบกับผมเหลิมงุงินะครับเหมือนเดิมเหมือนเก่าเจ้าเดิมห่างหายไปเกือบสิบเดือนนะครับท่านผู้ชมวันนี้กูกลับมาแล้ว ว้าว เพื่ออีหยังไม่ไปหามกูเลยวะ ไม่ไปหามกูเลย วันนี้ผมจะกลับมาแกล้งแม่อีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง จะแกล้งได้ดีวะ คือแบบว่าได้เฮ็ดมาสิบเดือนแล้วแบบความชั่วร้ายมันท่านแบบ มันท่านแบบเพียงพอนะพี่น้องปองไป ปองไป เดี๋ยวผมจะ เอา ผมจะเล่าเหตุที่เก่าๆแบบคอนเทนต์เก่าๆ เจ้าผู้หญิงมานอนนำแบบเอาเด็กน้อยมานอนนำอยู่ห้อง บางที่แม่เห็นแม่จะรู้สึกยังไง เราจะดีใจว่าผม มีเมียหรือยังไงไป ตอนนี้รอแค่แม่มานะครับ ไปเจอกันที่หอไอเฟล Let's go at the body โอเคครับทุกคนผมตั้งกล้องไว้แล้วที่เรียบร้อยแล้วครับมาเริ่มแผนการเลยครับ
เหลิม เหลิม มึงแค่นี้ยังนะ เหลิม เหลิม มึงแค่นี้ยัง
ยัง
ฮะ มึงแค่ยังนี่ผู้ใดล่ะนี่
ยัง ยังอ่ะ
ผู้ใดนี่ลูกเต่าผู้ใด มึงลูกใครมานอนนำ
น้องก็เจ้า
น้องใครอยู่นี่มันเด็กน้อยอยู่ตัวนี่อายุเท่าไหร่เท่าสิบแปดปีอยู่ มึงก็อยากตำรวจจับมึงว่ามึงอยากเข้าข้าวลูกเต่าเขาจะมานอนนั่นสิ
เอา กลับมาเรียนกลับมาติวบ้านเขาจะเปิดเทอมแล้วถ้าเขามาติว
มาติวยังเขามาติวในห้องมึงก็มาติวโรงเรียนคน
เอามันเย็นมันร้อนมาเปิดแอร์อยู่ในห้องเย็นๆน่ะ
คน ป้าบอกอันนี้แม่ขอหาพาคุณเย้าหมดแล้วนี่นะ มึงอยากตำรวจจับมึงสบ พ่อแม่เขาหัวจ้าเขาจะมาขามึงบ่ ฮะ
โอ้ยแม่ไม่มีอะไรหรอกมาติวโอเน็ตเฉยๆฟังก่อนมาติวโอเน็ตมาเรียนกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรเลยกันแล้วมัน
มันเป็นโรคเต่าผู้ใดล่ะเดี๋ยวเขาพาเขามาอยู่จังสิ เล่นยังเขามาเล่นในห้องมาเล่นในบอลจังสิ
มันร้อนมันเปิดแอร์ข้างนอกมันร้อน
มึงอยากเขาไปเห็นหมองเงินมาเห็นนั่นอยู่นี่ ฮะถ้าพ่อแม่เขาคุมแค่ยังไงล่ะนี่ฮะพ่อแม่เขาคุมแค่ยังไงมึงเป็นเขาเป็นคนจังสิ กล้าบอกข้าเนี่ยมึงจะลูกหนีกูมานี่กูจะเศร้ากูมาเศร้ากูจะเศร้ากูมาเศร้าลูกไป
เอา อะไรแม่
ลูกไปนี่ก็ได้ลูกเต่าผู้ใดเนี่ยมานอนยังอยู่นี่ ฮะ
อะไรอย่าไป
มึงเป็นลูกใคร
แม่อย่าวีน
มึงเป็นยังเป็นคนสิเหรอ
ข้างนอกเขาไม่เข้าคืน
มึงเป็นคนสิเหรอ มึงเป็นคนสิ เป็นคนจังซี่ เป็นคนจังซี่
ข้างนอกเขาจะเว่าพื้นแม่
เศร้านี่มึงจะออกไปก็บอกไป
แม่ อยู่ข้างนอกเขาจะเว่าพื้นเขาจะเห็นนะ แม่อย่าเว่าเสียงดังดิ
แล้วเขาจะมาบอกเขาเห็นแล้วเขาเลยก็บอกกูเลยแล้วกูได้มาเบิ้งนี่ เขาบอกกูว่ามึงพาเด็กน้อยมาเนี่ย
มีสติหน่อยแม่
ลูกผู้ใด มึงมึงเขาจะบอกพ่อแม่เขาจะบอกตำรวจมาจับมึงเถอะมึงเป็นยังนี่นี่มึงเป็นยังเป็นคนจังซี่ไปนี่ลุกไป
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยดูดิก็สุดก็ปกติ
สวนอะไรแม่สวนแฮกไปโดนหรือเปล่าไม่แน่หรือเปล่าไม่ลุกไปที่เลยนี่แม่เนี่ยแม่ มึงก็จะบอกพ่อกับแม่มันมึงบอกตำรวจมาจับมึงเลย
แม่โอ้ยอย่างนี้เงาได้ป่ะตัวเองก็โต
มึงจะเศร้าอ่ะลุกไป
เจ้าไงเหรอเนี่ย
จะลุกขึ้นมาลุกลุกไปจะลุกลุกลุกเลยลุกคอนี่แม่ห่วยเดี๋ยวก็เป็นคนเอาเซ่มึงใหญ่มึงแห้งแล้วมึงเฒ่าแล้ว
โอ้ ฟังเหตุผลกันดิเดี๋ยวเอาแล้วอารมณ์ศูนย์ดิ
ห่วย ห่วย
โอ้ ไปออกไปคุยกันข้างนอก ไม่ไม่มีอะไรหรอก
ลุกไป มึงเองก็ไป ไป
โอ้
ไปลุก
โอ้
ไป
โอ้
มึงไม่ลุกไปไหน
โอเคทุกคนเก็บตัวฟรีแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะไปเฉลยแม่นะครับใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะจ๊ะ